อ๋อหายแล้วหายแล้วแต่วันนั้นทำแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรเราเป็นตั้งแต่เด็กอะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรคะซักผ้าน้ำยาล้างจานอะไรก็ช่างอะที่มันเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยพวกน้ำยาขัดห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ ตอนสมัยเราอยู่หอพักเนาะเวลามันซักผ้าอย่างเงี้ยค่ะเป็นริ้วๆอย่างเงี้ยคือแตกแตกแตกเป็นเส้นเลยอะเราก็เลยแบบโอ้กัดหนักเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ทะลุเขาเรียกว่าอะไรนะทะลุถุงมืออะค่ะหนักหนักอยู่พอสมควร
นึกว่าทำงานหนักเออรับเงินเออ
ทำเงิน <laughs> จะเป็นอย่างนี้บางทีเขาเรียกว่าเหมือนเราพักผ่อนน้อยเหมือนช่วงผิวแห้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบพอเราเห็นตัวเองเราก็แบบทำงานหนักเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาขนาดจะทาครีมเราก็แบบว่ายังแบบน้อยแต่พอทาแล้วมันก็ยังแห้งอยู่อย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมอ่ะถามถึงการเป็นซีอีโอนิดนึงเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้คือไม่ประสบความสำเร็จเลยเหรอไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามแต่
เขาเรียกว่ามันไม่พุ่งอะค่ะ มันไปได้ทุกตัวแต่มันยังไม่รู้สึกว้าวแล้วเขาเรียกว่ายังไม่พุ่งถึงจุดพีคที่สุดพอมาเป็นตัวเนี้ยค่ะด้วยมันอาจจะเป็นด้วยแรงศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องของความมูอย่างเงี้ยมั้งคะมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าสิ่งที่ทุกคนแบบว่าเห็นเราใช้แล้วก็อยากจะใช้แล้วปังเหมือนกับเราแล้วทีนี้อีกสิ่งหนึ่งนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าปฏิเสธไม่ได้ถ้าใคร
แม่มองกล้อง
บูชาสายยานพญานาคอะไรอย่างเงี้ยเรื่องตัวเลขก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่ทุกคนก็รอคอยความหวังซึ่งใดๆแล้วเวลาเราไปรำบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมักจะมีตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยมาฝาก หลายๆคนที่ติดตามเราอย่างเงี้ยก็มีทั้งได้บ้างเสียบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นงวดๆไป
อืมก็คือมีถูก
อันนี้ลงทุนไปเยอะไหมครับ
อันนี้ลงทุนไปเยอะเยอะนะก็หลายหลักใช่ใช่ใช่พูดด้วยแพ็กเกจ
หลักล้านหลาย ถึงแปดหลักไหมคะ
ถึงค่ะเพราะว่า
แปดหลักเลยเหรอ
ก็เนี่ยค่ะร่วมกันใช่แต่ละหน่วยสิ ก็เนี่ยแหละ7-8นะใช่ก็เยอะอ่ะเพราะเราผลิตล็อตใหญ่แล้วเราตั้งใจว่า
โอ้โห
อยากให้ทุกคนได้ใช้ของดีแล้วเราก็คัดสูตรที่ดีที่สุดอ่ะคือแบบว่าสำหรับพวกผิวแพ้ง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้แล้วเราก็เป็นคนใช้เองอ่ะซึ่งเราก็อยู่หน้ากล้องหรือว่ามีการรำด้วยความที่แต่งหน้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนใช้ออกมาได้จริงแล้วดูผ่องไม่ใช่แบบหน้าก็พอคอไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นแป้งที่ใช้
อืม
<laughs> เป็นแป้งที่ใช้ได้ง่ายจริงๆซับแล้วก็มีความ วุ้งวิ้งมีความฟริ้งเขาเรียกว่าแบบทำแล้วให้เราดูมีออร่าตลอดอย่างเงี้ยค่ะใช่
ถามถึงเรื่องหุ้นส่วนละกันปกติเราจะทำอะไรแบบพี่ลู่ตลอดเนาะ
ค่ะ
คราวนี้เราแบบปลีกตัว มาทำกับพี่ธัญญาโอมันจะปัญหาอะไรกันไหมอะ
ไม่มีปัญหาเนื่องจากว่าตัวเราเองอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเราก็ได้ถามกันแล้วว่าอยากจะไหมซึ่งตัวเขาเองก็ด้วยความชอบถนัดในการเขาเรียกว่าการทำอาหารส่วนตัวเราเนี่ยเราก็ไม่รู้เราเป็นอะไรเราชอบในเรื่องความงามแล้วเราก็จะชอบอยู่กับต่อหน้าองค์พ่อต่อหน้าปู่หน้าย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะชอบอธิษฐานถ้าสิ่งใดใช่ แล้วถ้ากัลยาณมิตรคนไหนใช่ขอให้องค์พ่อคือดึงแล้วหาคนที่ดีที่สุดมาเป็น partner มาเป็นกัลยาณมิตรมาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็มีอะค่ะแต่มันไปเหมือนยังไม่สุดแต่มาถึงจุดเนี้ยเราได้เจอกับอาจารย์ก้อนคำซึ่งเป็นผู้ที่รู้เกี่ยวกับเขาเรียกว่าสายยานพญานาคโดยตรงเลยแล้วก็อาจารย์เบนะคะก็เป็น คนที่เกี่ยวกับลงหน้าเงินหน้าทองลูกศิษย์หลายคนอย่างเงี้ยก็ พอออกจากอาจารย์ไปก็ไปทำธุรกิจก็รวยๆปังๆเป็น10 ล้าน100 ล้านอะไรเงี้ยเขาก็กลับมาอย่างเงี้ยเราก็เลยว่า เอาล่ะถ้าเราเชื่อว่าถ้าปู่กับย่าเลือกธุรกิจสิ่งนี้เลือกแป้งตัวนี้ให้เราแล้วเราก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกครั้งอ่ะเราก็รายได้ส่วนหนึ่งก็คือเราก็จะจัดสร้างอะค่ะองค์ปู่องค์ย่าด้วยสัจจะของเราเราก็อยากจัดสร้างองค์ท่านเพื่อเผยแผ่บารมีองค์ท่านให้ทุกคนได้กราบไหว้ได้รู้จักกันค่ะ
พอเรามาโฟกัสกับผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยน้ำปลาร้าเราจะต้องถอนตัวถอนหุ้นออกมาเลยไหมเพราะเราคงไม่มีเวลาไปดูจริงๆจังๆกับพี่ลูกเขาอ่ะ
อ๋อน้ำปลาร้าก็ยังทำกับลูลูเหมือนเดิมคือเราก็พยายามที่จะแบ่งส่วนเวลาให้ได้อย่างเรื่องการทำกับข้าวมันก็ไม่ยากเพราะลูลูเขาคือเขาเรียกว่ามีฝีมือในการทำกับข้าวอยู่อะไรอย่างเงี้ยในการ present ต่างๆนานาเราก็มีหน้าที่กินให้กับเขาเพราะเขาเป็นแม่บ้านที่ดีเขาเป็นคนทำกับข้าวที่เก่งทำอร่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยและน้ำปลาร้าเราก็คืออร่อยฉะนั้นก็คือแบ่งส่วนกันก็คือตัวเขาก็จะเป็นคน
อืม
ทำ เราก็จะเป็นคน present อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มานั่งเคลียร์กันว่าจะไปในรูปแบบไหนซึ่งตอนนี้ก็มีทางด้านฝั่งลาวก็ยังส่งออกไปทีละ200 ขวด200 ขวด ไม่ใช่200 ขวด200 โหล
อืม
ใช่ใช่ค่ะอย่างเงี้ยก็ยังมีส่งออกไปอยู่ฝั่งลาวที่จริงถ้ายังไม่ติดปัญหาโควิดที่จริงมันจะไปเยอะกว่านี้มากอะไรอย่างเงี้ยมันยังข้ามฝั่งได้ลำบากอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่า ก็เดี๋ยวพอหลังจากเนี้ยเราก็ต้องขอพรอีกสักครั้งหนึ่งก็ให้ดันไปให้หมดเลยถ้าสิ่งไหนเป็นสินค้าของลาล่าเองใดๆแล้วก็ทุกครั้งในการขอพรนะคะเราก็ขอพรสินค้าของเราทั้งหมดทุกชิ้นอยู่แล้ว
แสดงว่ามูบ่อย
แล้วอันนี้คาดหวั งขนาดไหนครับกับยอดขายรายได้
ตอนนี้ต้องบอกว่า มีความสุข ต้องบอกก่อนว่าเราทำเราฟินเรามีความสุขแล้วทีเนี้ยถามว่าคาดหวังขนาดไหน ในปีเนี้ยเอาหวังที่เป็นไปได้นะคะเราก็ตั้งใจว่าเราจะเอา100 ล้าน เราจะเอา100 ล้านให้ได้แล้วทีเนี้ยก็ต้องทำให้สำเร็จเพราะว่าตอนเนี้ยก็ น่าจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรน่าจะเป็นที่รู้จักกันมากพอสมควรแล้วเพราะหลายๆคนก็ถามหาแล้วก็ติดตามลาล่าตลอดว่าพี่ล่าไปรำที่ไหนก็มีตามไปสถานที่บวงสรวงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดไปที่ ปู่อือลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไปขอซื้ออยู่ที่หน้าพิธีเลยเพราะเขาอยากได้แบบที่แบบออกมาจากปู่แบบทำพิธีเขาเห็นเรารำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เขาก็รู้สึกศรัทธา ในสิ่งที่เขาได้ใช้ด้วยใช่ค่ะ
แสดงว่าก็ไม่เผื่อใจเลยว่าจะเป็นยังไงกับธุรกิจนี้
ไม่สิเราจะไม่เผื่อใจครับว่าเจ๊งหรือไม่เจ๊งสิจะต้องเอาให้ได้ <laughs> เพราะว่า เราทำมาอย่างเงี้ยเราเชื่อว่า ปู่จะไม่มีทางที่จะไม่ให้เราหรอกถ้าเกิดว่าไม่ให้น่ะ ป่านนี้ลาล่าคงไม่เจอกระแสดราม่าที่แบบว่าทำอะไรไปลำอะไรไปเป็นนั่นไปเป็นนี่เดี๋ยวไปลำยักษ์เดี๋ยวไปเป็นอันนั้นเดี๋ยวไปเป็นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งลาล่าจะบอกว่าตัวลาล่าเรียนนาฏศิลป์มาเมื่อโดนแบบว่า แต่ละท่านอยากจะให้ลาล่าไปลำการลำบวงสรวงเทพเช่น เทพเทวาแล้วก็ต้องแต่งเป็นเทวดานางฟ้าเพื่ออวยพรต่อพระองค์ท่านลำต่อหน้าองค์พ่อแล้วก็อาจจะต้องลำเป็นแขกลำต่อหน้าปู่หน้าย่าแล้วก็ต้องลำเป็นนาคลำต่อหน้าปู่เวทแล้วก็ต้องแต่งเป็นยักษ์ การเรียนนาฏศิลป์เขาเรียกว่านาฏศิลป์มันจะสามารถรำได้ทุกทั้ง4ภาค ไม่ของจีนของญี่ปุ่นของอะไรค่ะคือเราโดนฝึกเรียนรำมาฉะนั้นการร่ายรำทั้งหมดเพื่อเป็นการอวยพรองค์เทพต่างๆนานาค่ะคือเราทำได้อยู่แล้วฉะนั้นแบบว่าวันเนี้ย ในส่วนของการที่ตั้งแต่เราเป็นโปงลางมาแล้วเราก็ไม่คิดว่าการเรียนนาฏศิลป์เราจะได้กลับไปใช้มันอีก แต่ณวันนี้เราได้กลับมาใช้เขาอย่างเต็มตัวและแบบ 100% เลยอะเราก็เลยรู้ภูมิใจกับสิ่งที่เราได้เรียนมาได้ถวายเทพเทวาฉะนั้นวันนี้เราก็จะต้อง ทำไปให้ถึงเป้าหมายซึ่งเราไม่ได้มีแค่ อาจารย์เบน้องธัญญาแล้วก็อาจารย์ก้อนคำที่เป็นผู้รู้เราก็ยังมี คุณประกาศสิทธิ์ที่เป็นเขาเรียกว่า ผู้หนุนนำทางด้านธุรกิจอะค่ะเป็นผู้รู้ทางด้านธุรกิจที่จะนำพาเราไปในเขาเรียกว่าอะไรสมมติเรารู้เรื่องธุรกิจน้อยๆแต่ก็ยังมีผู้แบบว่าชี้นำว่าต้องไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อีกเราก็เลยแบบว่า มันต้องเป็นไปได้100 ล้านแหละปีนี้
อืมได้เห็นมาจับทางนางงามด้วยคือดันยังไงอะครับ
คือทำไมต้องจับทางนางงามคือด้วยตัวสินค้าของเราอะค่ะมันก็คือเกี่ยวกับความงามอยู่แล้วปู่ย่าท่านก็ชอบความงามถ้าสมมุติว่าทุกคนเห็น การรำอวยพรการรำบวงสรวงอะก็จะมีแต่นางงามนางรำสวยๆแต่งหน้างามๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยด้วยตัวแป้งมันก็สามารถไม่จำเป็นต้องรำก็สามารถทาได้ให้งามเราก็เลยอยากจะบอกต่อด้วยว่าเฮ้ย ด้วยความงามอ่ะมันมีหลายเวทีแต่นี้ด้วยความเป็นสัญญาณของ ปู่ย่าทางสายนาคอะไรอย่างเงี้ยเราแค่อยากจะ present ให้ทุกคนแบบว่าได้บอกต่อ สืบสาน เกี่ยวกับด้านสายยานของพญานาคของเราอย่างเงี้ยค่ะใช่
จะจริงจังถึงเป็นเจ้าแม่นางงามเลยไหมครับ
ไม่หรอกเราก็อย่างนี้เนาะเตี้ยต่ำ <laughs> เราก็แค่อยาก
ไม่เห็นว่า สร้างเวทีขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็แค่อยากจะทำอีกหนึ่งกิจกรรมสำหรับหลายๆคนที่ได้มีโอกาสอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะพลาดจากเขาเรียกว่าอะไรอาจจะพลาดจากตำแหน่งหรือหลายๆเวทีมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมได้ให้ทุกคนได้มาร่วมกันแล้วก็บอกต่อบารมีขององค์ปู่องค์ย่ากันนะคะ
อืมที่ถูกหวยงวดที่แล้วก็คือมูหนักแบบนี้ใช่ไหมคะ
จริงๆเราก็ตกกระจายที่กรี๊ดนะทุกคนแบบว่า1 ล้าน1 ล้านอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกนี่ลาล่าถูกหวยจริงๆค่ะ1 ล้าน1 ล้านก็คือซื้อประมาณ10 ล้านถูกอยู่1 ล้านอะไร
อ๋อ
ทุกคนก็เลยบอกโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็ญาติเยอะโทรกันสนั่นหวั่นไหวเข้ามาแบบฉันถูกจริงแต่ถูกแค่หนึ่งร้านก็คือซื้อหลายหลายร้านถูกหนึ่งร้านอะไรอย่างเงี้ยก็ ต้องค่อยๆเล่นกันไปเนาะเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะเล่นจนติดหรืออะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเรียกว่าบางทีอ่ะเราอาจจะไม่ได้ซับมาทางตัวเลขแต่มันจะได้ซับมามันจะเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยค่ะคนอื่นมันก็มีคนที่ตามเรานะคะซื้อตัวเลขที่เราจุดธูปหรืออะไรอย่างเงี้ยถูกเป็นล้านๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จ้างเราไปรำต่อแล้วเสร็จจากนั้นมันก็กลายเป็นการสั่งซื้อยอดสินค้าค่ะเงินมันจะมาจากการแบบไม่ได้ถูกหวยอะแต่กลายเป็นยอดสินค้าที่เราได้กลับคืนมาอย่างเงี้ยใช่
อันสุดท้ายย้ำอีกสักครั้งหนึ่งครับเวทีประกวดยังไงบ้าง
เวทีประกวดนะคะก็อย่าลืมนะคะทุกท่านทุกเพศทุกวัยนะคะก็สามารถสมัครมานะคะสามารถกดเข้าไปที่แป้งลูกสาวพญานาคนะคะรายละเอียดของเราก็จะอยู่ในนั้นนะคะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 12 มิถุนายนนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมนะคะเชื่อมระหว่างไทยลาวด้วยเดี๋ยวเราก็จะมีแบบพาทุกท่านนะคะไปแบบว่าเขาเรียกว่า บั้งไฟพญานาคด้วยกิจกรรมที่ดีเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยเพื่อเผยแผ่บารมีองค์ปู่ย่าพญานาคสายยานพญานาคค่ะ ขอบคุณค่ะ